นี้เรามาปลูกทุเรียนต้นคู่ อันนี้เป็นสายพันธุ์มูซังคิงนะฮะ ความสูง จากยอดน่าจะได้ประมาณสัก 40 เซนฮะ อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนเล็ก ปลูกคู่กับ หมอนทอง อันนี้หมอนทองปลูกเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมนะฮะ ก็วันนี้วันที่ 29 สิงหา ก็ได้ประมาณ 1 เดือนกับอีก 2 วัน วันนี้เริ่มปลูก มูซังคิงนะฮะ เป็นวันที่ 29 สิงหา 2565 นะฮะ ก็คือว่า หมอนทองนั้นปลูกก่อน 1 เดือน นะฮะ ก็เลย มาปลูกมูซังคิง ไอ้ที่มาปลูกมูซังคิงเพิ่มก็เพราะว่าหมอนทองปลูกเดือนหนึ่งแล้วผ่านนะฮะ แตกยอดแตกอะไรนะฮะ ถือว่าผ่านนะครับ ไม่ตาย นะครับ แล้วก็มาอีก คู่หนึ่ง อันนี้ก็ปลูกเป็นสายพันธุ์หมอนทอง ด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้าย ก็ ปลูกวันที่ 27 กรกฎาคมวันนี้ 27 กรกฎาคม 2565 วันนี้ 29 สิงหา 2565 ก็เท่ากับว่า 1 เดือนกับ 2 วันนะฮะตอนนี้ แล้วเราก็มาปลูกมูซังคิงเพิ่มนะฮะ อันนี้ก็ ปลูกวันที่ 29 สิงหา 2565 ก็เท่ากับว่ามีอายุต้นนี้นะฮะ มีอายุน้อยกว่า ต้นนั้น 1 เดือน 2 วันนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนะฮะ ในกรณีต้นนี้ผ่าน 1 เดือนฮะ นะครับ ไอ้ที่ปลูกเพิ่มไม่ใช่อะไรนะฮะ ทดลองดูว่าใช้ดินสอพองแล้วเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ปลูกมาถ้าเป็นดินปกติก็ถือว่าแตกยอดแล้วนะฮะ บางต้นนี้แตกยอดแล้วนะฮะ ครับ แตกยอดอ่อนๆอะไรเงี้ยฮะ ดูฮะ มันรู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะ ถือว่าแตก นะฮะ ถือว่ารอดแล้วฮะ มูซังคิงต้นนี้อยู่ที่ประมาณผมวัดแล้วนะฮะ 64 เซนนะฮะ ความสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเดือนหน้า มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะว่า ปลูกต้นคู่ หมอนทอง vs มูซังคิง บนพื้นที่ ดินสอพองลพบุรีนะฮะ ร้านอาหารลพบุรีนะฮะ อยู่ลพบุรีนะฮะ ร้านอาหาร U&Me ลพบุรี โอเคครับ เดือนหน้ามาอัปเดตให้อีกทีนะครับ